อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ย้อนดูห้านักเตะที่ย้ายออกจากอาร์เซนอลแล้วดับอนาถ หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ เครป อดีตมิดฟิลด์ตีนตะขอของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสร้างชื่อที่สตุตการ์ดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนถูกเวนเกอร์ฉกมาอยู่กับทีมเขาได้ตอบแทนสโมสรได้อย่างสุดยอดทั้งการลากเลื้อยไปกับฟุตบอลได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์กับแมนยูไนเต็ดได้เลยทีเดียวในการผ่าตัดทีมครั้งใหม่ในยุคของวัยรุ่นครองทีมโดยฟอร์มที่ดีมากจึงถูกบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนเจรจาขอซื้อตัวทันทีประกอบด้วยตัวเขาอยากได้แชมป์ก็เลยย้ายสมใจแต่เมื่อย้ายสู่บาร์เซโลนาแล้วเขาไม่สามารถลงตัวจริงในทีมได้เลยส่วนใหญ่อยู่บนม้านั่งสำรองเท่านั้นทำให้ฟอร์มของเขาดิ่งเหวลงในที่สุดน่าเสียดายไม่น่าย้ายออกมาเลย สอง อเล็กซง อดีตมิดฟิลด์ตัวรับอาร์เซนอลเป็นเด็กฝึกหัดของทีมโดยตรงถูกดันสู่ชุดใหญ่จนโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นมากในเวลานั้นขนาบข้างกับเชสฟาเบกาสทำให้กองกลางของทีมโดดเด่นมากจนเพื่อนซี้อย่างฟาเบกาสย้ายออกจากทีมทำให้อเล็กซงขอย้ายทีมเช่นกันเมื่อมีบาร์เซโลนาขอซื้อเขาก็ไม่ขัดศรัทธาเขาไม่สามารถลงตัวจริงในทีมได้เลยส่วนใหญ่อยู่บนม้านั่งสำรองเท่านั้นเหมือนกับรุ่นพี่อย่างอเล็กซานเดอร์เครปเลยทำให้ฟอร์มของเขาดิ่งลงเหวไปในที่สุด สาม โทมัสแฟร์มาเลน อดีตปากหลังทีมอาร์เซนอลถูกซื้อตัวมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเพื่อเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงแรกถือเป็นนักเตะตัวหลักของทีมเลยทีเดียวจนได้รับฉายาคนเหล็กสา สามารถเป็นกัปตันทีมได้เลยทีเดียวแต่แล้วลีกอังกฤษต้องใช้ร่างกายปะทะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บบ่อยเกินไปขนาดได้รับบาดเจ็บบ่อยแค่ไหนเขาก็ยังถูกบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนเจรจาขอซื้อด้วย เขาสนใจจะย้ายด้วยทำให้ได้ย้ายออกไปแต่ไม่สามารถสลัดอาการบาดเจ็บได้แต่เขาก็ยังคงได้แชมป์รายการต่างๆกับทีมเช่นกันแม้จะลงฤดูกาลละ สองถึงสาม นัดก็ตาม สี่ เอมมานูเอล อเดบายอ อดีตศูนย์หน้าอาร์เซนอลผู้ที่แฟนบอลเรียกว่านิวคานูที่มีลีลาการเล่นที่คล้ายกันไปจนถึงรูปร่างของเขา เขาเล่นด้วยฟอร์มที่ดีเคียงข้างเมื่อคู่กับโรบินฟานเพอร์ซี่แต่แล้วด้วยพฤติกรรมของเขาทำให้มีปากเสียงกับดาวยิงรุ่นน้องในทีมทำให้เวนเกอร์เรียกพบทันทีเขาแสดงอาการที่ไม่เหมาะสมเขาขอย้ายทีมทันทีไปอยู่กับแมนซิตี้เมื่อมีข้อเสนอเข้ามาเขาจึงไม่ลังเลที่จะย้ายออกถึงจะเล่นดีแค่ไหนแต่พฤติกรรมทั้งในและนอกสนามจนแฟนบอลอาร์เซนอลไม่ชอบขี้หน้ากันเลย ห้า ซามีนัสลี อดีตกองกลางเชิงสูงทีมอาร์เซนอลหนึ่งในนิวซีดานของวงการลูกหนังฝรั่งเศส ถูกอาร์เซนเวนเกอร์คว้าตัวมาจากโอลิมปิกมาร์เซย์ในลีกเอิง ถือเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียว นัสลีเป็นนักเตะอีกคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีเอาซะเลย ทั้งสโมสรและทีมชาติ เขาเป็นอีกหนึ่งที่ย้ายออกจากทีมไปอยู่กับแมนซิตี้ แต่เขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ดี แต่ด้วยพฤติกรรมนี่แหละทำให้เขาตกต่ำ ถ้าเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนั้น เขาก็สามารถขึ้นเป็นสุดยอดนักเตะระดับ world class อีกคนได้เลยทีเดียว ห้า สุดยอดดาวรุ่งของแต่ละปี ปี สองพันสิบเก้า เจ้าเฟลิกซ์ เจ้าของรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเก้า ย้ายจากเบนฟิก้า ทีมยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกส ไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริด ทีมระดับท็อปของสเปนด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโร ปัจจุบันฟอร์มของเจ้าหนูรายนี้ตกลงไปกว่ามาตรฐานเดิมเล็กน้อย จากปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่อย่างไรก็ตาม หนทางในโลกลูกหนังของเขายังอีกยาวไกลนัก ปี สองพันสิบแปด มาไทเดลิก ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังคนเดียวในรอบ สิบ ปีของโกลเด้นบอยปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวมีฟอร์มการเล่นที่สุดยอดกับต้นสังกัดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทีมแชมป์จากลีกฮอลแลนด์ โดยพาทีมเป็นแชมป์ลีกบ้านเกิด และผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลยุโรป ทำให้ปีต่อมา เจ้าตัวถูกหมายตาจากทีมดังทั่วโลก และกลายเป็นม้าลายยูเวนตุสที่ได้ลายเซ็นไป ปี สองพันสิบเจ็ด คิลิยัน เอ็มบัปเป้ สุดยอดนักเตะอีกคนของยุคนี้สำหรับเอ็มบัปเป้ ที่โชว์ฟอร์มกับทั้งโมนาโก ปารีสแซงต์แชร์แมงและทีมชาติฝรั่งเศสได้อย่างสุดยอด ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่เจ้าตัวเป็นกำลังสำคัญทั้งกับต้นสังกัดและทีมชาติ คว้าแชมป์มากมายเช่น แชมป์ฟุตบอลโลกที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝันถึง อย่างไรก็ตาม สิ่งเดียวที่เขาและต้นสังกัดไม่ประสบความสำเร็จเลยก็คือบอลถ้วยยุโรปที่ยังไม่สามารถเข้ารอบลึกๆได้เลย